สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตามใจฉันวันนี้เราอยู่ที่นี่โรงพยาบาลค่ะ เราไม่ได้มาหาหมอนะคะทุกคน จะพาทุกคนมาดูเขาทำงานกันค่ะ พร้อมหรือยังคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะทำงานวันนี้เราจะไปเช็ดกระจกในที่สูงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ กระจกไม่สูงมากค่ะทุกคนเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน งานไม่เยอะไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาทำอะไรก่อน ก่อนทำงานก็ต้องเพิ่มพลังกันก่อนใช่ไหมคะ มื้อเช้าวันนี้มีตูดไก่ปิ้งหมูปิ้งนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวได้เงินแบ่งค์พันอย่างดีเนาะ
ปลาร้านั่นเองค่ะทุกคน ของนิดเดียวกินนิดเดียวก็พอค่ะ
ย่านกินบ่เบิด แม่นบ่ปะ
มาค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ ปฏิบัติการเริ่มแล้วนะคะ เริ่มลงแล้วค่ะสำหรับเราก็จะนั่งรอข้างล่างค่ะ ข้างบนแดดร้อนมากๆเลยนะคะ นั่งรอความปลอดภัยดูความปลอดภัยของแต่ละคนจะลงเชือกยังไงนะคะกำลังทำงานค่ะทุกคน ถึงแม้จะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ค่ะทุกคน ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะคะ เราต้องคอยระวังไว้ค่ะวันนี้โรยตัว3คนเชือก3เส้นนะคะทำได้เยอะแล้วนะคะ ลงมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ1คนกำลังไต่ลงมานะคะทุกคน ต้องค่อยๆไต่ลงมานะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้ามีรอยเปื้อนจากการเช็ดก็ลูบๆลงมาได้เลยนะคะ ลงมาเลย คนนี้นะคะ เส้นนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เส้นที่2สู้ๆนะคะทุกคนนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่เขาทำกัน3คนค่ะทุกคน ส่วนเราก็คงนั่งรอต่อไปอีกสักพักนะคะ รอให้เขาลงเชือกเส้นนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเส้นใหม่กันนั่นเองค่ะทุกคนโน่นยังอยู่ข้างบนอยู่เลยค่ะ ก็จะรอจนกว่าจะลงหมดทุกคนเลยล่ะเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาทุกคนมาดูเขาโรยตัวกรีดกระจกกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ